เธอให้กำเนิดลูกกว่า สามร้อย ชีวิตในปีเดียว และพ่อของเด็กทุกคนคืออสูรกาย นั่นคือเหตุผลที่ลูกๆของเธอทุกคนเกิดมาพร้อมกับรูปลักษณ์อันน่ากลัว เพื่อที่จะเข้าใจว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เราต้องย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อน นี่คือโลกที่มนุษย์และอสูรกายอาศัยอยู่ร่วมกัน ตัวเอกของเรื่องราวนี้มีชื่อว่าโอริ โอริเป็นลูกครึ่งมนุษย์อสูร เขาเกิดจากแม่ที่เป็นปีศาจแมงมุม และพ่อที่เป็นมนุษย์ แต่ก่อนที่โอริจะลืมตาดูโลก พ่อของเขาเกิดพลัดตกหน้าผาระหว่างการเดินทางไปทำวิจัย และเสียชีวิต หลังจากโอริเกิดมา เขากลับล้มป่วยด้วยอาการไข้ขึ้นสูงอย่างรุนแรง แม่ของเขาไม่สามารถรักษาเขาด้วยวิธีการของอสูรได้ เมื่อสิ้นไร้หนทาง เธอจึงหันไปพึ่ง Kuro น้องชายของสามีเธอ Kuro ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เช่นกัน เขายินยอมที่จะรักษาโอริให้ แต่มีข้อแม้ว่าเธอต้องเข้าร่วมการทดลองของเขาเพื่อช่วยชีวิตลูกชายสุดที่รักผู้เป็นแม่จึงตอบตกลง นับตั้งแต่วันนั้นเธอต้องเดินทางไปยังห้องทดลองที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในป่าทุกวัน แต่แล้วเย็นวันหนึ่งโอริเฝ้ารอแล้วแม่ของเขาก็ไม่กลับมา เขาทนรอต่อไปไม่ไหว จึงตัดสินใจผลักประตูห้องทดลองเข้าไป ภาพที่เขาเห็นมันทำให้หัวใจของเขาแตกสลาย แม่ของเขาถูกล่ามโซ่ไว้กับเตียงทดลอง แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร ใครบางคนก็ฟาดเขาจากด้านหลัง เมื่อโอริฟื้นขึ้นมา ความทรงจำของเขาก็เลือนลาง เขาลืมไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น Kuro จึงสร้างเรื่องโกหกขึ้นมา แม่ของแกป่วยหนักมาก ตอนนี้แกจะไปพบเขาไม่ได้ โอริหลงเชื่อคำพูดของลุงอย่างสนิทใจ นับจากวันนั้น Kuro ก็ขังแม่ของโอริไว้ในห้องทดลอง บังคับให้เธอต้องอุ้มท้องลูกของอสูรกายซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิบ ปีผ่านไป โอริได้จากบ้านเกิดในวัยเด็กและเข้าร่วมกับองค์กรที่ทรงอิทธิพลแห่งหนึ่ง เมื่อเติบใหญ่ขึ้นเขาก็เริ่มสงสัยในความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของแม่ เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากคุณคาคุชิผู้นำขององค์กรเพื่อตามหาเธอ เมื่อโอริกลับไปยังบ้านเก่า เศษเสี้ยวของความทรงจำก็เริ่มหวนคืนมา ในไม่ช้าเขาก็เจอห้องทดลองนั้น สถานที่อันคุ้นเคยที่หลอกหลอนเขามาตลอด ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไป ความทรงจำอันน่าสยดสยองทั้งหมดก็เข้ามาในหัว แม่ของเขาไม่อยู่ที่นั่นแล้ว แต่บนพื้นกลับมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ตกอยู่ เพื่อนคนหนึ่งอธิบายว่ามันคือเครื่องมือที่ใช้ในการผสมเทียม ความโกรธแค้นและความเศร้าโศกท้าโถมเข้าใส่โอริ สิ่งเดียวที่เขาต้องการในตอนนี้คือการฆ่า Kuro ในขณะเดียวกันทางฝั่งคาคุชิได้ตามหาจนพบ Kuro โรสารภาพทุกอย่างออกมาจนหมดสิ้น ที่เขาทำทั้งหมดก็เพื่อเพาะเลี้ยงใยแมงมุมสีทองในตำนาน ซึ่งเป็นสสารที่สามารถฟื้นฟูอวัยวะที่เสียหายและรักษาได้ทุกโรค และแม่ของโอริซึ่งเป็นปีศาจแมงมุมก็คือภาชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุด หากเขาสามารถผลิตใยแมงมุมนี้ในปริมาณมหาศาลได้ ไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ แต่เขายังจะได้รับทั้งชื่อเสียง เงินทองและเกียรติยศสูงสุดในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ทันใดนั้นเองโอริก็มาถึง และเขาได้ยินทุกอย่าง เขาตรงเข้าจับตัวลุงของเขาแล้วแขวนเอาไว้ ในขณะที่เขากำลังจะลงมือแก้แค้น เหล่าอสูรกายก็ปรากฏตัวขึ้นจากป่า Kuro ตะโกนบอกเขาพวกนี้ทั้งหมดคือลูกของแม่แก พี่น้องของแกเอง โอริจ้องมองไปยังเหล่าพี่น้องที่มีรูปลักษณ์เป็นอสูร เขานึกภาพออกเลยว่าแม่ของเขาต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใด ตอนนั้นเองเด็กสาวที่ชื่ออายะก็ปรากฏตัวขึ้น เธอก็มาทวงถามหาที่อยู่ของแม่จาก Kuro เช่นกัน อายะคือหนึ่งในลูกๆของแม่แมงมุม เธอถูก Kuro ขังไว้ในห้องใต้ดิน และจะถูกทุบตีเมื่อไม่เชื่อฟัง แต่เธอหนีออกมาได้ ท่ามกลางความโกลาหล อายะเปิดเผยว่าแม่ของโอริยังไม่ตาย Kuro ซ่อนเธอไว้เพื่อใช้เป็นเครื่องมือต่อรอง เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าวันนี้อาจจะมาถึง แต่องค์กรของคุณคาคุชิได้พบตัวเธอแล้ว โอริกระโจนลงไปในน้ำและช่วยแม่ของเขาขึ้นมาได้สำเร็จ จากนั้นอายะก็เล่าความลับของเธอให้ฟัง เธอนี่แหละคือผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จจากการทดลองใยแมงมุมสีทอง และเป็นใยของเธอเองที่ช่วยยื้อชีวิตแม่ของพวกเขาเอาไว้ได้ตลอดมา ในที่สุดภายใต้การดูแลของโอริและอายะแม่ของพวกเขาก็ฟื้นคืนสติหลังจากที่ต้องพลัดพรากกันมานานหลายปี ครอบครัวก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง